สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องJAIJAI125นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวด่าน Flower in the Summer Sea นะครับ ก็คือ ดอกไม้ใน ทะเล ฤดูร้อนอะไรประมาณนั้น ก็ชื่อยาวมากเลย อันนี้เรามาดู บอทเซอร์ตัสเขาเล่นก่อนนะครับ บอทเซอร์ตัสนี่ยังเล่นเร็วไม่สุดนะ ถ้าเร็วสุดมันจะตกอยู่ที่1 นาที 10กว่าๆแล้วครับ ถ้าเร็วสุด น้องชลคาทีครับ ที่อยู่ในเซิร์ฟจีน แต่เซิร์ฟไทยน่าจะยังลงไป1 นาที 10ไม่ได้แต่เซิร์ฟจีนลงไปได้ เซิร์ฟไทยเร็วสุดก็น่าจะช่วง1 นาที 20อะไรประมาณนั้นครับ บอกเลยว่าด่านนี้ค่อนข้างจะ แอบยากนิดนึงนะ และด่านท้ายตรงนี้ครับ มันจะลักษณะดูเหมือนเกนชินมากเลย ถ้าใครเล่นเกนชินจะรู้นะครับ ว่าตรงนี้มันแอบคล้ายๆ แอบดูแบบธีมดูคล้ายๆเกนชินเลย ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู คนที่เล่นได้เร็วที่สุดนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เป็นของ17 Extreme หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่แหละ ผมทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ใต้คลิปไว้แล้วกันนะครับ ของคนจีน ทำรถคาที รถคาทีมันก็จะตกลงไป แบบ คือต่างกับเซิร์ฟไทยในเซิร์ฟไทยยังลงไปนาที 10ไม่ได้ เซิร์ฟจีนทำได้แบบง่ายๆครับใช้คาที แต่คนนี้ผมมองว่าเป็นคนที่แบบเล่นได้เร็วมากนะ ช่องเนี้ย เล่นได้เร็วมาก แค่ส่วนที่เขาเร็วก็คือรถเขาแบบขั้นเทพครับ อันดับหนึ่งของเกมคันเนี้ย เขาเลือก ECU มาเป็น ECU รถคาทีแล้วนะครับ ถ้าเป็นคาทีสามารถเปลี่ยน ECU ได้ แต่ดูเหมือนว่า ECU อาจจะเป็น ECU พุ่งจะไม่เปลี่ยนนะครับ ยกเว้นแต่คุณจะมีรถพวกคาทีที่มันจะเปลี่ยน ECU ได้ ตรงนี้บัมบูครับ โหโคตรเร็วเลย เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน จริงผมไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ นี่ผมมาทำคลิปครับ เพราะว่านี่อาจจะไม่ได้ไลฟ์ 1 ที่ 15อ๋อนี่ครับเซิร์ฟจีนเขาก็มีด่านใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันข้างหน้าอันนี้กัน และไม่ได้มีแค่นี้ครับ รถใหม่กำลังจะเข้าอีก2คันเลย จะมา2คันเลยทีเดียว ซึ่งจะมีรถ Speed Plus คันหนึ่งครับ ซึ่งเรารีวิวกันแน่นอน 100% ก็มีคันหนึ่งที่ผมจะมาทำคลิปสุ่ม แต่ไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่า เป็นคันที่สามารถเปลี่ยนสีนะครับ เหมือนจะคลาส A นะ ถ้าดูไม่ผิด คือเซิร์ฟ test beta เขาออกมาแล้ว ตอนนี้มันจะเข้าเซิร์ฟจีนวันที่ 1 ตุลาครับ ก็คือต้นเดือนหน้า รถใหม่จะเข้า ส่วนเซิร์ฟไทยก็ ถ้า GM ใจร้อนก็จะเอา S Adjust เข้าต้นเดือนหน้าเหมือนกัน ถ้า GM ใจร้อนนะครับ ถ้า GM ยังแบบค่อยๆ ก็คงจะเป็นกลางเดือน น่าจะมีรถใหม่เข้า แต่ไม่รู้คันไหน นี้มา spoil ไว้ก่อนนะครับ ผมดูไทม์ไลน์แล้ว เป็นไปได้สูงที่จะมีคันใหม่เข้า เซิร์ฟจีนก็จะเข้าละอ๋อชน ตอนแรกจะไม่ทำคลิปนี้นะเนี่ย เพราะว่า ด่านนี้มันเข้ามาหลายวันนะครับ แต่คือมันไม่มีคนทำอ่ะ มันมีน้อยมากแหละช่องที่ทำเดี๋ยว เข้าไม่ได้อีก ไม่ อันนี้ตาแรกของวันนะครับ เบลอๆนิดนึง เบลอๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนโปรไฟล์ช่องนะครับ รู้สึกว่าน่าจะดูดีขึ้น แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมจะจำได้หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นผมถือดาบ lightsaber นะครับของไคโรเรนโอ้โห ช้ามาก เนี่ยผมพามาดูสิ่งสนาม เซิร์ฟ200ของผมก็แล้วกัน วันนี้ก็อาจจะเล่นดูน่าจะไม่ได้เท่ากับไอ้17อันนั้นนะ17 Extreme นี่จะไม่ได้เล่นโหดเท่า แต่ก็สถิติถือว่าก็ประมาณเซิร์ฟไทยอะครับ สถิติสูงสุดเซิร์ฟไทยก็ประมาณเนี้ย แต่นี้จะลดดีกว่านะ อันนี้เหมือนเขาจะแตะเบรกนานนิดนึงครับ ไปเล็ง boost ไป พุ่งไป อันนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่งั้นมันจะติดคือ เหมือนตะกี้ที่ผมทำไป ตรงนี้เหมือนเขาจะ heavy brake over drift นะ บอกเลยว่าไม่ชนได้ไงเนี่ย นี่มาลากมาตรงนี้ ตอนนี้เรียกว่าไม่ได้ยากครับเล่นสนุกอยู่ ประมาณว่าไงดีครับ หลากหลายดี ผมเชื่อว่าเดี๋ยวด่านหน้าจะเข้ามันจะสนุกกว่านี้ ไม่รู้ว่าด่านหน้าจะเข้าจะเป็นด่านเรือหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราพามาส่องรถใหม่กันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็ สุดยอดนะ อันนี้จะเป็นคลิปจากIBIBI เนี่ย นั่นแหละ อันนี้จะมาทางทีมงานนะครับเนี่ย นี่ครับรถที่จะเข้าวันที่1 ตุลา จริงผมเห็น gameplay มาแล้วนะ แต่ยังไม่เข้าใจ passive มัน แต่เดี๋ยวมารีวิว1 ตุลาเดี๋ยวครับวันนี้หาข้อมูลก่อน สวยนะคันเนี้ย นี่ skin ของมันนะครับ โอ้โหยังกา ยังกาเอสกายวอลเกอร์บวกดาร์ควาคิรี เหมือนมากเลยนะ ค่อนข้างจะเหมือนนะครับ ไปดูคันถัดไปดีกว่า เดี๋ยวมาดู gameplay สักนิดนึงดีกว่าครับ ให้ดู gameplay นิดนึง อันนี้คือไม่โชว์ความเร็วด้วย สงสัยอาจจะทำไม่เสร็จ มีประกายแสงมานะครับ คันนี้ก็รออีก1 ปีเข้าไทย ต่อไปครับ เป็นรถ Speed Part บอกเลยว่า สวยมาก รถ Speed Part ซีซั่นหน้า ซีซั่น18ใช่ไหมไม่แน่ใจ ซีซั่น17อันนี้คือเขาจะเข้าเซิร์ฟจีนนะครับ ตอนนี้ Speed Part เซิร์ฟจีนเอาออกไปแล้วกำลังจะเข้ามาใหม่แล้ว ก็น่าจะเข้าพร้อมกัน1 ตุลานะ2คันนี้ แต่คันนี้ผมได้รีวิวแน่นอน เพราะมันเดี๋ยวเอา อันเช่ามารีวิว โอ้ อันนี้ครับ skin มาเป็นแบบกาแล็กซี่ ธีมกาแล็กซี่นะครับ ว้าว อันนี้มี gameplay ด้วย gameplay มันยัง คันนี้จะทำยังไม่เสร็จแน่เลย คันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ เอาขอจบคลิปเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ Speed Drift 1 ตุลาก็แล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ